วิธีการใช้ Line OA โดยผ่านมือถือนะคะ ให้เป็นหน้าแบบที่เราใช้ตามหน้าจอคอมพิวเตอร์เลยนะคะ ให้เราค่ะไปที่มือถือของตัวเองแล้วก็พิมพ์นะคะเอ่อ manager จุด line จุด biz โดยที่ห้ามนะคะ ห้ามใช้ Chrome ห้ามใช้อันนี้เด็ดขาดนะคะ Chrome อันนี้ห้ามใช้ให้เราค่ะ ไปที่มือถือของตัวเองแล้วแต่ว่ามือถือของแต่ละคนน่ะเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ อย่างเก๋ใช้ตัว Samsung นะคะ ก็ไปใช้ Samsung อินเทอร์เน็ตของเขา โดยที่ไปหาอินเทอร์เน็ตอันเนี้ยคือเราอาจจะ search ของเราก็ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ อินเทอร์เน็ตตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ manager จุด line จุด biz พิมพ์อันนี้นะคะ manager จุด line จุด biz แล้วก็ go ไปแบบนี้ มันก็จะได้มาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เราถึงจะเข้าได้
ถ้าเรามาเข้าครั้งต่อๆไปแล้วเป็นแบบนี้นะคะ ก็แค่ให้เราค่ะ กดเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี แล้วก็กดเข้าสู่ระบบไปก่อนนะคะ มันก็จะเข้ามาหน้าไลน์เราแบบนี้แหละ และให้เราค่ะกดย้อนหลังไปสองรอบ หนึ่งรอบ สองรอบ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็ลองเอาไปทำกันค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะให้ง่ายนะคะ ให้เราค่ะ ปักไว้ที่หน้าจอหลักของเราได้เลย โดยที่กดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดบวกค่ะ เพิ่มไปยังหน้าจอหลักของเราแบบนี้ แล้วก็กดเพิ่ม แล้วก็กดเพิ่มไปนะคะ มันก็จะไปอยู่ที่หน้าจอหลักของเรา เวลาที่เราจะกดดูอะค่ะ เนี่ย เห็นไหมมันก็มาอยู่หน้าจอหลักแบบนี้ เวลาที่เราจะมาใช้งานเราก็จะใช้งานได้ง่ายขึ้น โดยที่กดแบบนี้ก็จะเข้ามาหน้านี้ โดยที่เราไม่ต้องไปพิมพ์ manager จุด line จุด biz อีกต่อไปค่ะ